ครับในเดือนนี้นะครับภาวะเศรษฐกิจอุตสาหกรรมเดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับ ประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการผลิตเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับ อันแรกนะครับก็ผลกระทบของเศรษฐกิจโลกที่ชะลอตัวและปัญหาโควิด -19 ยังส่งผลต่อเนื่องนะครับมายังการส่งออกสินค้ากรกฎาคมพ.ศ. 2563 นะครับหดตัวร้อยละ 11.4 นะครับ เดือนมิถุนายนนะครับหดตัวร้อยละ 23.2 นะครับซึ่งดีขึ้นนะครับการผลิตรถยนต์ในเดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับลดลงร้อยละ 47.7 นะครับเดือนมิถุนาลดลงร้อยละ 58.5 นะครับซึ่งสถานการณ์ก็ดีขึ้นนะครับโดยปัจจัยสำคัญมาจากทั้งการจำหน่ายในประเทศนะครับและการส่งออกที่ หดตัวร้อยละ 26.8 และ 39.7 ตามลำดับนะครับทั้งนี้อุตสาหกรรมรถยนต์มีสัดส่วนในภาคอุตสาหกรรมนะครับ ร้อยละ 13.88 ดัชนีผลผลิตกลุ่มอุตสาหกรรมอาหารนะครับไม่รวมน้ำตาลนะครับหลายตัวยังคงขยายตัวได้ดีนะครับรวมถึงการผลิตในกลุ่มยารักษาโรคขยายตัวต่อเนื่องเป็นเดือนที่ 6 ติดต่อกันนะครับนอกจากนี้อัตราการใช้กำลังการผลิตปรับตัวดีขึ้นต่อเนื่องจากเดือนเมษายนนะครับแคปยูเมษายนเนี่ยอยู่ที่ 51.27 นะครับ พฤษภาคมนะครับอยู่ที่ 52.34 นะครับมิถุนายนอยู่ที่ 55.07 นะครับและกรกฎาคมอยู่ที่ 56.01 นะครับสะท้อนว่าภาคอุตสาหกรรมผ่านจุดต่ำสุดเมื่อเดือนเมษามาแล้วนะครับตอนนี้ก็ กำลังทยอยฟื้นตัวขึ้นสู่ระดับปกติในช่วงก่อนโควิด -19 นะครับสอดคล้องกับการส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมที่ทยอยฟื้นตัวขึ้นสู่ระดับปกติเช่นกันนะครับ ดัชนีผลผลิตนะครับ MPI เดือนกรกฎาคมนะครับ 2563 อยู่ที่ระดับ 85.47 นะครับหดตัวร้อยละ 14.69 นะครับเปอร์เซ็นต์ year on year นะครับมิถุนายนนะครับอยู่ที่ลบ 17.48 นะครับ เฉลี่ยมกราคมถึงกรกฎาคม 2563 นะครับอยู่ที่ลบ 13.13 นะครับ แคป U นะครับหรืออัตราการใช้กำลังการผลิตเดือนกรกฎาคมนะครับ 2563 อยู่ที่ร้อยละ 56.01 นะครับเดือนมิถุนายนอยู่ที่ 55.07 ซึ่ง ปรับตัวดีขึ้นนะครับ เฉลี่ยนะครับมกราถึงกรกฎานะครับ 2563 นี้นะครับอยู่ที่ 59.33 ครับ อุตสาหกรรมสำคัญที่ส่งผลต่อ MPI เดือนกรกฎาคม 2563 นะครับ ด้านบวกนะครับจะเป็นเรื่องของเบียร์นะครับบวกอยู่ที่ 24.96 นะครับ เปอร์เซ็นต์นะครับ year on year นะครับจากการเร่งผลิตชดเชยในช่วงล็อกดาวน์ที่ไม่สามารถผลิตได้เต็มที่นะครับ อันที่2นะครับที่เป็นบวกนะครับก็คือปุ๋ยเคมีนะครับบวกไป 48.23% นะครับ อันที่3นะครับอาหารสัตว์นะครับบวกไป 9.68% นะครับ ในด้านลบนะครับจะมีของอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับซึ่ง ลบ 53.3% นะครับ year on year นะครับในส่วนของการกลั่นปิโตรเลียมนะครับลบ 8.1% นะครับ year on year นะครับในส่วนของน้ำตาลนะครับลบ 57.4% นะครับ year on year เนื่องจากว่าเกิดภาวะภัยแล้งนะครับของในช่วงของปีนี้นะครับ การส่งออกนะครับรวมเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับหดตัวร้อยละ 11.4 นะครับ การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมนะครับเดือนกรกฎาคม 2563 นะครับหดตัวร้อยละ 10.3 การส่งออกสินค้าอุตสาหกรรมไม่รวมทองคำอาวุธรถถังและอากาศยานเดือนกรกฎาคมนะครับหดตัวร้อยละ 14.1 นะครับ การนำเข้านะครับ การนำเข้ารวมเดือนกรกฎาคมนะครับ หดตัวร้อยละ 25.5 นะครับ การนำเข้าสินค้าทุนเดือนกรกฎาคม 2563 หดตัวร้อยละ 25.1 การนำเข้าสินค้าวัตถุดิบและกึ่งสำเร็จรูปไม่รวมทองคำเดือนกรกฎาคม 2563 หดตัวอยู่ที่ร้อยละ 21.6 ครับ สรุปภาวะอุตสาหกรรมสาขาสำคัญเดือนกรกฎาคมปี 2563 นะครับ อาหารนะครับดัชนีผลผลิตหดตัวร้อยละ 2.7 นะครับ หากไม่รวมน้ำตาลนะครับการผลิตขยายตัวร้อยละ 2.7 นะครับเนื่องจากว่าน้ำตาลอีกมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องภัยแล้งนะครับเครื่องดื่ม ดัชนีผลผลิตขยายตัวร้อยละ 9.0 นะครับ เครื่องใช้ไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์นะครับการผลิตหดตัวร้อยละ 3.7 ครับ รถยนต์การผลิตหดตัวร้อยละ 47.7 ครับ อุตสาหกรรมปิโตรเคมีการผลิตหดตัวร้อยละ 3.72 ครับ ผลิตภัณฑ์ยางนะครับยางรถยนต์การผลิตหดตัวร้อยละ 20.82 เนื่องจากว่า เกี่ยวกับเรื่องรถยนต์เราก็มีการหดตัวนะครับก็ไปในทิศทางเดียวกันนะครับแต่ส่วนถุงมือยางนะครับการผลิตขยายตัวร้อยละ 35.95 นะครับซึ่ง จริงๆแล้วออเดอร์นี่เห็นที่บอกกันนะครับจนถึงเมษาปี 65 โน่นเลยนะครับ พลาสติกนะครับมีการผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 9.2 ครับ เคมีภัณฑ์การผลิตขยายตัวร้อยละ 0.7 ครับ เหล็กและเหล็กกล้านะครับการผลิตหดตัวร้อยละ 9.5 ครับ สิ่งทอและเครื่องนุ่งห่มนะครับจะแบ่งเป็นเส้นใยสิ่งทอการผลิตหดตัวร้อยละ 28.68 นะครับผ้าผืนการผลิตหดตัวร้อยละ 40.18 ครับเสื้อผ้าสำเร็จรูปนะครับ การผลิตหดตัวอยู่ที่ร้อยละ 28.59 ครับ ประเด็นสำคัญที่ส่งผลต่อการผลิตเดือนสิงหาคม 2563 นะครับ 1. นะครับการควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา โควิด -19 นะครับในต่างประเทศซึ่งจะส่งผลต่อห่วงโซ่การผลิตของโลกนะครับ 2. การฟื้นตัวของเศรษฐกิจในต่างประเทศซึ่งจะส่งผลต่อกำลังซื้อจากต่างประเทศนะครับ 3. การควบคุมสถานการณ์การระบาดของโรคติดเชื้อไวรัส โควิด -19 ในประเทศไทยซึ่งประเทศไทยมีการควบคุมการระบาดของโควิดนะครับ ได้ดีนะครับทำให้ในเดือนสิงหาคมภาครัฐมีการคลายล็อกกิจการบางประเภทให้สามารถกลับมาเปิดดำเนินการได้ส่งผลให้กิจกรรมทางเศรษฐกิจกลับมาเปิดดำเนินการแล้วเกือบทั้งหมดนะครับ ระยะ 6 นะครับเริ่ม 13 สิงหาคม 63 อาทิเปิดเรียน ออนไซต์ 100% การเปิดให้บริการรถโดยสารสาธารณะแบบเต็มทุกที่นั่งนะครับ 4. การฟื้นตัวทางเศรษฐกิจในประเทศไทยซึ่งจะส่งผลต่อกำลังซื้อในประเทศทยอยปรับตัวดีขึ้นจากกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่กลับมาเปิดดำเนินการแล้วเกือบทั้งหมด 5. ดัชนีความเชื่อมั่นภาคอุตสาหกรรมคาดการณ์ 3 เดือนข้างหน้าอยู่ที่ระดับ 93.0 โดยเพิ่มขึ้นจาก 90.1 ในเดือนมิถุนายน ทั้งนี้ความเชื่อมั่นปรับตัวดีขึ้นทุกองค์ประกอบซึ่งผู้ประกอบการมองว่าภาคการผลิตเริ่มมีสัญญาณการปรับตัวดีขึ้นหากไม่มีการระบาดของ ไวรัสโควิด -19 ในรอบ 2 นะครับ การนำเข้าสินค้ากึ่งสำเร็จรูปไม่รวมทองคำนะครับ ยังคงติดลบหรือหดตัวอยู่ในระดับ 2 หลักนะครับติดต่อกันเป็นเดือนที่ 3 นะครับระหว่างพฤษภาคมถึงกรกฎาคม 2563 สะท้อนถึงแนวโน้มการผลิตในระยะข้างหน้าที่จะยังคงมีการฟื้นตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ ประมาณการนะครับ MPI และ GDP ของภาคอุตสาหกรรมปี 2563 นะครับ MPI นะครับอยู่ระหว่าง -8 ถึง -9 นะครับ GDP นะครับภาคอุตสาหกรรมอยู่ระหว่าง -8 -9 นะครับ ครับของทางสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะครับก็จะมีตัวเลขดัชนีเพียงเท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ